เมืองเกษตรกรรม งามล้ำอนุสรณ์หม่อมเจ้าสิทธิพร สัญจรเที่ยวเกาะ ลัดเลาะทะเลใส หาดทรายหินสี ประเพณีสลากพัด พอจะทราบกันไหมครับว่าคำขวัญที่ผมเกริ่นมาเมื่อกี้นี้อยู่ที่ใดครับ ผมว่าน้อยคนนักละครับที่จะรู้จัก แต่แน่นอนครับ ถ้าเอ่ยถึงทะเลน่าจะเป็นภาคใต้ใช่ไหมครับ ใช่เลยครับ นี่คืออำเภอสุดท้ายท้ายสุดของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ติดกับจังหวัดชุมพรครับ ที่นี่ก็คืออำเภอบางสะพานน้อยครับ แล้วทำไมผมต้องมาบางสะพานน้อยนั่นเหรอครับ ไปดูกันครับว่าที่นี่เขามีอะไรดีที่อำเภอบางสะพานน้อยครับ ในคำขวัญเขาบอกว่าสัญจรเที่ยวเกาะลัดเลาะทะเลใส เราไปดูกันครับว่าทะเลที่นี่จะใสจริงหรือเปล่า
ผมอยู่ที่หาดสน หาดสนครับ บริเวณนี้ก็คือ ที่จะไป เกาะทะลุเพื่อวันนี้จะไปดำน้ำดูปะการังครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆคนท่าเรือสุชาติครับผมอยู่ตรงหาดสนรีสอร์ทบางสะพานน้อยครับผม
บริเวณนี้คือหาดสนรีสอร์ทนะ
หาดสนรีสอร์ทตรงนี้ครับผม
ที่อำเภอบางสะพานน้อย
อำเภอบางสะพานน้อย
แล้ววันนี้เราจะไ
เราจะไปดำน้ำกันครับผมเกาะทะลุ
ปดำน้ำดูปะการังที่เกาะทะลุมีเกาะไหนบ้างครับนี่
เกาะทะลุครับผม มีเกาะทะลุเกาะสังเกาะสิงครับผมสามเกาะ
มี3เกาะนะครับเกาะทะลุเกาะสังเกาะสิงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของบางสะพานน้อยที่ขึ้นชื่อใช่ไหม
อ่า ครับผม ครับผมครับ
แล้วปกติมีทุกวันป่ะครับ
มีเกือบทุกวัน
มีทุกวันเลย
ที่นี่ก็มีลูกค้าออก
เหรอ
เกือบทุกวันนะครับผม
อ๋อ
ก็มีเรือมีหลายขนาดลำใหญ่ลำเล็กลำกลางครับผม
เอาแล้วอย่างนี้หน้าฝนนี่ มันจะเห็นชัดมันจะสวยไหม
ก็โอเคอยู่นะพอได้อยู่ได้
เหรอช่วงนี้ยังโอเคอยู่ใช่ไหมเพราะว่าผมเห็นฝนตกมา
ยังโอเคอยู่ ฝนตก
3-4 วันเนี้ยมัน
ฝนตกไม่ได้ทำให้น้ำขุ่นฝนตก
ครับผม
นอกจากว่ามีคลื่นเยอะๆที่ทำให้น้ำขุ่นครับ
อ๋อครับ
ถ้าฝนตกมีแต่ฝนไม่มี
แล้วอย่างฝนตกนี่ออกไหม
ออกครับผม
ออกเหมือนเดิมใช่ไหม
ออกเหมือนเดิมเพราะว่าที่บางสะพานน้อยนี่มันไม่มีฝนมากมันมีแค่ฝนก็แก๊กก็แก๊ก
ครับผม อ๋อแต่ไม่ถือว่าอันตรายอะไรมากมาย
ไม่ถือว่าอันตรายครับผม
ครับผม
ครับ
นี่เราเดินทางกี่นาทีครับไปถึงนู่น
ก็จากฝั่งถึงเกาะก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมงแล้วก็ใช้เวลาดำน้ำอยู่ก็ประมาณสัก4
อืม
ชั่วโมง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงแล้วก็เหนื่อยๆก็บ่ายๆครับ
ครับผม แล้วมีแพ็กเกจอะไรมั่งครับ
มี ก็มีอุปกรณ์ดำน้ำมีอุปกรณ์ดำน้ำมีหน้ากากดำน้ำแล้วก็มีอาหารกลางวันครับผมน้ำดื่มมีแตงโม
ด้านบริการด้านอะไรเนี่ย ครับผม โอเคครับผม แล้วถ้าเดินทางมาจาก ถ้าใครที่จะเข้ามาเที่ยวเนี่ย
ครับผม
แนะนำเส้นทางหน่อยครับ
ทางหน่อยครับก
จากบางสะพานน้อยจากอำเภอบางสะพานน้อยเนี่ยเอามาจากนี้
็ จากอำเภอบางสะพานน้อยก็มาจากบางสะพานใหญ่ก็
หรือมาจากบางสะพานใหญ่เงี้ย อ่า
ถนนสาย
33 นะ
3374 3374
3374 ครับถ้าใครจะมา
ครับผม 3374 ครับผมก็เลี้ยวซ้ายตรงป้ายหาดสนรีสอร์ทมันจะมีโค้งอยู่ครับผม
ครับ ตรงนี้จะมี
ถ้าว่าเหมาเรือลำเล็กก็ประมาณไม่เกิน10คนลำละ4,500ครับผม
ถ้าเราเหมาลำ
ไม่เกิน10คน
ไม่เกิน10 คนนะครับ
ลำละ 4,500แต่ถ้าเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆก็ปกติก็คนละ450
ลำละ 4,500 โอเคละ ถ้าเป็นจอยทริปเนี่ย
จอยทิปคนละ450 ครับ
คนละ 450ครับ
ผมครับผมพร้อมอาหารน้ำดื่ม
แล้วมี ครับผม
อุปกรณ์ดำน้ำครบครับผม
จะใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ
ก็เหมือนกันครับผม4 ชั่วโมงเหมือนกัน
อ๋อโอเคครับ โอเค แต่อยากแนะนำว่ามาแบบ
ครับผม
private ดีกว่านะ
private ดีกว่าครับผมโอเคเลยเหมาลำดีกว่าเพราะว่ามันเป็นส่วนตัว
โอเค ครับผมนี่ครับคือสุชาติ Driving Tour
ครับผม
ที่เกาะทะลุที่บางสะพานน้อยหาดสนบางสะพานน้อย
บางสะพานน้อยครับ ครับผม
ที่เราจะไปกันวันนี้ครับ
ครับผม
ครับ และนี่ก็คือพี่สุชาติครับ
ครับผมสวัสดีนะครับทุกคนครับผมเชิญมาเที่ยวกันครับ
ครับผม แนะนำได้เลยครับที่นี่ปากคลองเทศบาลตำบลบางสะพานน้อย บรรยากาศยามเช้านะครับ ช่วงที่เรารอเวลา ที่จะออกเรือ ผมก็มานั่งรอที่นี่ก่อนครับ เช้าๆบรรยากาศค่อนข้างจะดีมากนะครับบนเรือวันนี้ สวยครับ นี่คือหาดสน ได้นะครับอุปกรณ์พร้อมลุย <laughs> เป็นประสบการณ์ดีๆครับ ในช่วงเวลาที่เรารอ รถที่จะมารับพวกเราไปที่ ท่าเรือครับ กาแฟสักแก้วก่อน นี่ครับ เป็นเรือที่เราเช่าวันนี้
ลงไปเดินข้างล่างระวังลื่นด้วยนะ
หาดแหลมสนใช่ปะ
จ้าฝั่งนู้นหาดเลมสน
ตรงนี้คือหาดแหลมสนครับ ท่าเรืออยู่ตรงนี้ ที่บริเวณ เป็นท่าเรือที่หาดแหลมสน ก็จะมีเรือประมงเยอะแยะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปดูวิวบรรยากาศข้างบนกัน มา ก็จะประมาณนี้ครับ
อีกครั้งกับตาคองวาไรตี้ครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ อำเภอบางสะพานน้อยเป็นอำเภอเล็กๆครับที่ติดกับจังหวัดชุมพร และว่ากันว่าที่อำเภอบางสะพานน้อยแห่งนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยครับ โดยเฉพาะหลายๆจุดเลยละครับที่เป็นจุด unseen และน่าจะเป็นที่รู้จักกันดีครับกับสายเที่ยวที่ชอบทะเล ใช่เลยครับที่นี่เขาบอกว่าทะเลที่นี่จะสวยปะการังจะสวย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปสำรวจกันดูครับว่าใต้ท้องทะเลของที่นี่ ทะเลจะใส และปะการังจะสวยจริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า
ใช่เพราะว่ามันจะเปลี่ยนฤดูกาลแล้ว
อ๋อ ครับผม เพราะช่วงนี้อยู่หน้าฝนอยู่นะ
ใช่ยังอยู่นะฝน พอฝนตกมากก็น้ำมันมัว ถ้าไม่มีแดดมันก็เที่ยวไม่หนุกหรอก
ก็ ครับ
มันมองไม่ค่อยเห็น
เราขอแนะนำนะครับใครที่อยากมาเที่ยวควรจะมาช่วงหลังกันยาใช่ไหม
เนี่ยมันหมาตั้งแต่มันก็เที่ยวได้ถ้ามันไม่มีมรสุมมีอะไรมันก็เที่ยวได้ตลอดแหละแต่ทีนี้พอมันจะไปที่ว่าสวยๆก็หน่อยช่วงปลายกันยาอะไร
ครับผม
แล้วก็ไป
แต่อย่างว่าแล้วนะภาคใต้นะฝนตกตลอดนะไม่
ใช่
มีฤดูอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ
ใช่ แล้วก็หลังปีใหม่ก็ทีนี้เที่ยวได้ตลอดเลย
ครับ
มันจะไปดีเอาหน้านู่นแหละเทศโรงเรียนปิดสงกรานต์อะไรนู่นน่ะดี
อ๋อ ครับ
ก็น้ำใส
เดี๋ยวครับลุงบอกว่าก็ควรจะมาช่วงหลังปีใหม่จะสวย ฟื้นฟูปะการังอะไรประมาณนี้
อ๋อมีเดียวพอขึ้นตุลาก็ไม่ได้แล้ว
เดือนไหนนะครับ
ตุลา
ตุลาก็ห้ามเที่ยว
ปลาย ปลายตุลาก็เริ่มเป็นมรสุมแล้ว
อ๋อแล้วกี่เดือนครับ
3 เดือน
อ๋อจะปิด3 เดือน
ใช่ไปยันนู่นเลยปีใหม่แล้วนู่นเลย
งดท่องเที่ยว ครับผม
แถวที่วิ่งเนี่ยคลื่น3-4 เมตรเลย
โอ้
คลื่นโถแหละเพราะว่าประมงก็จะหยุดกันหมดเลย
อ๋อ
ไม่มีใครออกอ่ะ
โอ้ถือว่าโชคดีมาช่วงนี้ ก็ยังโอเคอยู่
ตอนนี้แหละ ก็เที่ยวได้ก็พอสิ้นตุลาก็ไม่ดีแหละ
เอาหมายว่าช่วงตุลาในน้ำจะขึ้นสูงมาก
ใช่ฮะเพราะน้ำทะเลจะสูงแล้ว
ครับผม นี่แหละครับเรามาถึงแล้วครับ เกาะทะลุ เป็นเกาะที่สวย ตรงบริเวณนั้นนะครับจะเห็นว่าเป็น เกาะที่ดูทะลุเข้าไปจะเห็นอีกฝั่งหนึ่ง
พอจะทราบกันไหมครับว่าทำไมเกาะ ตรงนี้เรียกเกาะทะลุครับ ที่นี่เขามีตำนานประวัติเรื่องเล่าเกี่ยวกับนิทานพื้นบ้านครับ แต่เดิมนั้นเขาบอกว่าเกาะทะลุแห่งนี้ไม่ได้เป็นรูเหมือนอย่างที่เห็นในปัจจุบันครับ แต่มันเกิดขึ้นจากน้ำมือของตาม่องไล่ ที่ขว้างสากมาโดนเกาะลูกนี้ และก็กลายเป็นเกาะทะลุดังที่เห็นในปัจจุบันนี้ครับ และนี่ก็เป็นแค่ตำนานนิทานพื้นบ้านนะครับ ถ้าจะให้ผมเล่าตั้งแต่ต้นจนจบก็คงจะยาวแล้วครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมแค่พามาสำรวจความงามของที่นี่ ว่าจะสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ ที่ว่ากันว่าเป็นจุด unseen อีกจุดหนึ่งของอำเภอบางสะพานน้อยครับ
บริเวณนี้แหละครับที่เราจะ ดำน้ำดูปะการังกัน
แต่ยังอย่าเพิ่งตับก็ลองก่อนลองใส่เข้าไป
ลองใส่เข้าไป
ใส่ด้านหลังเนี้ยใส่เงี้ย
นี่คือวิธีใส่ที่ถูกต้องนะครับ
ใส่ครับ แล้วก็ดึง ให้มันอยู่เหนือหัวถ้ามันทับหูมันจะเจ็บครับ ให้ขึ้นอีกนิดครับเนี่ยมันปรับได้หายใจทางปากอย่างเดียวนะครับ
ก็คือเป่าทางปากอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับดูดเข้าเป่าออกช้าๆครับครับครับไปเลยตอนนี้
แน่นไหม ถ้าน้ำเข้าเราเรียกพ่อนะ
อมเข้าเป่าออก
นั่นแหละ
เอาของปโนมาปโนอยู่ไหน
แค่นั้นแหละลูก
ใช่ครับอม
ของปโนอยู่ไหนหายไปไหน
เข้าไปฮะ
เอาอมเข้าไป
อันนี้ของกูเฉยเลย
เนี่ยครับคือวิธีที่ถูกต้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเข้าไปเลยเอาเข้ากัด
เอาเข้าเอานี่เข้าไปเลยลูกเอาใหม่ เอาเข้าไปเลย
ก็
กัดนี่ดูครับ
แล้วก็ อมอย่างนี้เหรอ
ไปส่งหน้าเด็กเลยครับ
อมอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับกัดเข้าไปเลย
อย่างนี้เหรอ โอ้ฝนเริ่มมาแล้ว
แม่เอาจริงนะครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะวันนี้เป็นการดำน้ำดูปะการังครั้งแรกของผมเลยครับ ปกติก็จะเห็นแค่ในภาพในทีวี วันนี้ได้มาสัมผัสกับตัวเอง ทำให้รู้สึกประทับใจมากครับ แต่ก็เสียดายอยู่นิดๆครับที่วันนี้ท้องฟ้าไม่ค่อยแจ่มใส รู้สึกว่าจะท้องฟ้าจะมีเมฆเยอะครับวันนี้ แต่ในช่วงเช้าที่ก่อนที่เราจะมากันรู้สึกว่าท้องฟ้าจะแจ่มใสครับจะมีแดดออกแต่พอมาถึงที่นี่ รู้สึกว่าจะเมฆเยอะซะงั้น แต่ก็ถือว่าโอเคครับ นี่แหละครับเขาบอกว่า10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นแบบนี้ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองครับ และผมคงไม่ต้องบรรยายอะไรมากมายนะครับเราชมไปพร้อมๆกันเลยครับ อ๋อผมลืมบอกไปครับบริเวณนี้เป็นจุดแรกครับที่เราดำน้ำวันนี้ เขาบอกว่า ถ้าวันไหนแดดดีๆแสงอาทิตย์ส่องมากระทบกับปะการังจะดูสวยมากกว่านี้ครับ ที่นี่เขาบอกว่าจะมีปลานีโม่แล้วก็ปลาการ์ตูนด้วยนะครับ แต่เท่าที่เห็นตอนนี้ดูเหมือนว่าปลาจะน้อยมากครับ
เสร็จภารกิจจุดแรกนี่คือบรรยากาศของพวกเรามาแล้วครับ มืดตึ๊บมาแล้วครับ
และก่อนที่พวกเราจะไปดำน้ำดูปะการังจุดที่2นั้น ลุงที่ขับเรือก็ได้พาพวกเราไปที่อีกจุดหนึ่งครับ ซึ่งจะพาไปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆอีกมุมด้านหนึ่งของเกาะทะลุ นี่แหละครับคือความสวยงามของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นทะเลหรือภูเขา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกเราต้องช่วยกันดูแลรักษา ให้คงความธรรมชาติอยู่คู่กับพวกเราไปนานๆนะครับ
ตรงนี้เขาเรียกหาดทะลุนะครับ อ๋อถือว่าน้ำขึ้นใช่ไหมอย่างนี้
ส่งมาส่งมา
อ๋อนี่มันจะเป็นสมอใช่ไหม
เป็นทุ่นถูกเลยครับ
อ๋อเขาจะอยู่ตรงนี้ตลอดเลยไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่า มันทิ้งสมอไม่ได้ปะการัง
อ๋อ ตัวนี้ก็คืออ่าว
ตรงนี้จะเป็นด้านปลายหาง
ตัวนี้ด้านปลายหางเป็นอ่าวทะลุ
เมื่อกี้เราเป็นอ่าวบวกเป็นด้านหัวคอ ถ้าน้ำมันแห้งอ่ะมันจะเป็นเหมือนทะเลแหวะมันจะเป็นปลายหาดสันทรายไปด้วย
อ๋อเอามีทะเลแหวกด้วยเหรอตรงนี้
นั่นแหละเห็นสันทรายขาวๆนั่น
เอาตรงนี้นะ
น่ะถ้าน้ำมันแห้งมันจะยาวไปนู่นเลย จะเดินไปได้
ตรงนี้ถ้าเวลาน้ำลงมันจะเป็นทะเลแหวก
ใช่ มันจะเป็นสันทรายวิ่งข้ามไม่ได้ต้อง
บริเวณนี้ก็คือจุดที่2ครับที่ดำน้ำดูปะการัง แต่ก่อนที่เราจะมาถึงจุดนี้ก็ได้มีฝนตกมานิดหน่อยครับ ก็ไม่ถึงว่าหนักมาก ในจุดนี้ตรงน้ำทะเลก็ไม่ถือว่าลึกครับแต่ว่าพวกเราก็คอยระวังด้วย พวกเราจะต้องไม่ไปสัมผัสหรือไปโดนปะการังให้เกิดความเสียหายครับ ถึงแม้ว่าจะเห็นสิ่งสวยงามแบบนี้แต่ก็ยังมีสิ่งมีชีวิตที่แฝงด้วยมีพิษ และอันตรายอยู่นะครับโดยเฉพาะหอยเม่น พอพวกเราเสร็จจากดำน้ำจุดที่2ฝนก็ได้กระหน่ำเทลงมาครับ ก็เลยไม่ได้ไปที่เกาะสิงห์เกาะสังครับ เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสรอบหน้าต้องลองไปดูครับที่เกาะสิงห์เกาะสังว่าจะสวยงามขนาดไหน แต่แค่นี้ก็เกินคุ้มแล้วล่ะครับกับความสุขที่ได้ในวันนี้ ถึงแม้ว่าท้องฟ้าอาจจะไม่เป็นใจ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณลุงที่พาเราไปด้วยนะครับแล้วก็น้องที่ให้คำแนะนำ ให้ความรู้กับพวกเราและคอยดูแลพวกเรา และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับลุง ครับ